คลิปนิดนึงตอนนี้เป็นกระแสฮือฮามากคลิปสำหรับการกระเด้งของเราเอวดีมาก
เออคลิปนี้เร็ว
นี่คือ
ด้าวแรงมาก
EVEANDBOY ใช่ไหมครับ เดี๋ยว <laughs> ก็จริงๆปกติผมเต้นประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะทุกๆครั้งกับเพลงของวิชินนะคืนนี้อยากได้กี่ครั้งก็ไม่คิดว่าทุกคนจะเอาไปแชร์ ในเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ย
ภรรยาเห็นแล้วว่าไงบ้างคะ
ภรรยาดู
ที่มี
เหมือนเขามาเล่าให้ฟังด้วยว่าแบบ
นะครับเหลือเวลาอีก 3 นาที
ทำไมต้อง เด้งแรงขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นโชว์ครับผม
อีก 3นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะปิดประตูนะครับ
แต่หลายคนบอกว่าอิจฉาเลยอิจฉากุ๊บกิ๊บเลยไม่สงสัยเลยว่าทำไมถึงท้องเขาพูดกัน
ส่วนวันนี้น้องๆแฟนคลับนะครับไม่ต้องห่วงครับ
เฮ้ ไม่เกี่ยวเหอะ
เรามีทีวี 25 นิ้วตรงนี้นะฮะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวมันคือ
น้องกิฟต์การ์ดคอแตกได้เต็มที่เลยนะครับ
ท่าเต้นครับ
แซวอย่างเงี้ยเขินไหม
เราไม่ใจร้ายขนาดนั้นเดี๋ยว
ก็เขินนะเขินมันคือท่าเต้น
ให้น้องๆเข้าไปด้านในด้วยนะครับนี่บางคนถึงขั้นโดดเรียนมาเลยนะฮะ
อันนี้กิฟเห็นแบบว่าท่าเต้นแล้วแบบ
ชุดเชิ้ตนี่แกไม่กลับบ้านอาบน้ำนะฮะ
มีการ ห่วงอะไรอย่างงี้ไหม เปลี่ยนชุดก่อนไหมลูก
คือยังไม่รู้ว่ากิฟเขาเห็นหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนเพื่อนๆเขามาพูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ด้านหน้าเขาห้ามเข้านะชุดนิสิตห้ามเข้านักเรียนห้ามเข้านะฮะ
เขาบอกวันนี้มีเพื่อนมาบอกนะว่าบี้แบบวันก่อน EVEANDBOY แบบเต้นเด้งแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เล่นเด้งปกตินะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่าแบบว่าเอวดีขนาดนี้มีลูกคนที่สองต่อแน่นอน
เดี๋ยวว่ามีลูกคนที่สองต่อน่าจะไม่เกี่ยวกับเอลดีนะครับไม่เกี่ยว
มีอะไรดีไหมคะบี้คะ
มีอะไรดี
มีหลายอย่างที่ดีเลยค่ะ
แต่เราตกใจกับกระแสที่ออกมาไหมครับบี้ครับว่ามันค่อนข้างที่จะแรงมากแล้วก็แชร์กันต่อทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้
จริงเหรอ ไม่แต่จริงๆเวลาพี่ชินหรือพี่ฮั่นทุกคนเขาก็เต้นแรงเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
มีคอมเมนต์แบบพวกอะไรแปลกๆเข้ามาไหมบี้แบบเออเอวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแปลก
เอลดีแต่ว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเอลดีฮะ
คอมเมนต์แบบแปลกๆมีเข้ามาหาเราไหมเอ่ย
ไม่มีครับไม่มี
เห็นการแชร์ของคนไหมคะเรารู้มาไหมว่าแบบมีคนแชร์เยอะมาก
ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าแชร์เยอะรู้ว่าวันก่อนเมื่อวานกิฟเขามาพูดอ๋อเหรอก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยมันแชร์กันเยอะมากเลยเหรอ
ใช่2 วันเขาล้านกว่าวิวเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
จริง
มาคืนนี้ ก็ประมาณนี้โอเคเป็นเต้นครับผมเต้น
แต่กุ๊บกิ๊บไม่ห่วงอะไรเนอะแบบว่าเวลางานโชว์ตัวงานแสดงที่ต้องทำอย่างเงี้ยเนอะ
ไม่ห่วงกิฟเขาไม่ห่วงอยู่แล้วไม่ห่วง
เต็มที่
เอาวันนี้เห็นเดิน
ทำงานครับ
เออ
ควงกันมาด้วยอย่างเงี้ยมาเฝ้าหรือเปล่าตามงานอะไรเงี้ย
ใช่วันนี้กิฟเขาจะไปโบสถ์ที่อยู่ใกล้ๆนี้ครับก็เลยแบบมาให้กำลังใจนิดนึงครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันครับช่วงนี้แล้วกิฟก็บอกว่าเดี๋ยวไปด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ว่าที่คุณแม่มีแบบอาการงอนบ้างไหมคะแบบท้องอยู่แต่ไม่เจอเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอหน้า
ถ้าไม่ค่อยได้
ไม่มีนะจริงๆเขาไม่มีพี่เขาน่ารักแหละเขาจะแบบงอแงแบบเหมือนเด็กอ่ะเขาก็จะแบบตอนเช้าเหมือนไปจัดรายการตื่นมาคุยเขาจะแบบ เขาจะพูดขึ้นมา ไม่เจอกันอีกแล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเหมือนหอมแล้วแล้วก็ไปอะไร
ตอนนี้อารมณ์ยังแบบมี sensitive ขึ้นขึ้นลงแบบจู่ๆร้องไห้อะไรอย่างงี้อยู่ยังมีอยู่ไหมคะบี้
คลิปอะฮะไม่มีนะไม่มีช่วงนี้หลังๆแบบเขามีความสุขดีนะคือพยายามให้เขามีความสุข
แล้วการแพ้ท้องอะคะ
มีอะไร
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
เขาไม่แพ้ท้องเลย
จะมีกิจกรรมแบบไปกินข้าวดูหนังอะไรอย่างงี้แบบกระชับสัมพันธ์อะไรกันไหม
โชคดี โอ้ไม่มีแต่ว่าตอนนี้เรากำลังหาคอร์ส เขาเรียกว่าอะไรอะออกกำลังกายเพื่อที่จะ คลอดเองนะใช่สำหรับคนท้องนะเพราะว่าเราอยากให้กิฟเขาคลอดเองด้วยเพราะว่ากิฟเขาเป็นภูมิแพ้ก็ถามหมอมาแล้วถ้าสมมติว่าคลอดเองเนี่ย
เป็นกิจกรรมยังไง
ลูกมีสิทธิ์ที่จะไม่เป็นภูมิแพ้ตามคุณแม่ด้วย
กิจกรรมอะไรคะที่หาคะ
เนี่ยเราต้อง search ดูแต่ว่าได้ยินมาว่าสำหรับออกกำลังกายเพื่อที่จะให้คลอดเองแบบคลอดเองง่ายขึ้นเลย
อ๋อมันจะมีกิจกรรมที่แบบแม่ต้องไปเดินในน้ำอะไรอย่างงี้
ไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้มั้งแต่ว่าเขาก็ว่ายน้ำบ่อยนะ
เออบี้อะตอนนี้ทราบเพศน้องแล้วเป็นน้องผู้หญิง
ของผู้หญิงครับ
มีเตรียมตัวยังไงบ้างคะเป็นลูกสาว
นะครับขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแขกผู้เกียรติท่านใดนะครับมีบัตรเข้าชมนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญด้านในเลยนะครับ
ลูกสาว ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเยอะนะครับก็คิดชื่อนี่แหละ เรื่องคิดชื่อ ชุด ก็เพื่อนๆของกิฟเขาก็ซื้อมาเยอะมากพี่ธัญญาซื้อชุดให้กิฟเยอะมาก <laughs> เป็นโหลเลยอ่ะเราก็ไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พร้อมหมด
ชื่อ
ชื่อตั้งชื่อว่าอะไรครับ
แล้ว
ตั้งชื่อฮะ
เออ
ตอนนี้มีชื่อที่ชอบมากก็เป็นดารา
ดา
เป็นดาราผมนามสกุลชีใช่ไหมครับ
เออ
คือด้วยความที่นามสกุลผมแบบจีนๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบให้มันเชื่อมกันดีนะฮะก็เป็นดาราชีแล้วถ้า
นอกจากเหล่าศิลปินดาราที่มาในงานนี้นะครับยังมีคุณก๊อฟพิชยะนะครับแล้วก็คุณปอยตรีชฎานะครับหลังจากที่ เลิกงานนี้ไปนะครับ
ชื่อเล่นก็เป็นดาร่า
เดี๋ยวจะออกมาให้สัมภาษณ์
ก็พอดี
ดารา
กับทางด้านของพี่ๆ
ดาร่า
แปลว่าอะไรคะ
สื่อมวลชนด้วยนะครับ
ดาร่า
สำหรับคุณก๊อฟพิชยะกับคุณปอยตรีชฎานะครับ
เอ๊ะมันแปลว่าอะไรนะ รู้ว่าคาร่ามีความหมายคาร่าที่คิดมาอีกชื่อหนึ่งก็เกี่ยวเหมือนเป็น
และตอนนี้ ขอประกาศอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับน้ำดื่ม
เกี่ยวกับเป็นผู้หญิงที่ งดงามอะไรสักอย่างครับมีคาร่ากับดาร่าที่อยากจะให้เป็นชื่อ
และก็อาหารห้ามนำเข้าไปด้านในโดยเด็ดขาดนะครับ
หรือไม่ก็แบบ บีกิฟ บีกับกิฟผสมกันก็เป็น
บิ๊บบิ๊บ
บิ๊บบิ๊บ บีบิ๊บ
เออ
หัวเราะแหละ
ดาร่าแหละดาร่าแหละดีแล้ว
<laughs> น่ารักดีออก
บี้เห็นบอกว่าคุณแม่เตรียมพวกยาสมุนไพรไปให้กิฟมีส่งมาให้ทานหรือยังคะ
นะครับสำหรับท่านไหนที่มีบัตรหรือว่า ticket นะครับ
ไม่มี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 ยังเพราะว่าเหมือนคนตั้งครรภ์เขาบำรุงกับยาจีนมากไม่ได้ด้วย
รีบเลยนะครับเพราะตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยน้องๆแฟนคลับสมาชิก ของเหล่าดารานักร้องเนี่ยเข้าไปนะฮะ
นี่อย่างเวลาเราไม่ค่อยได้เจอกันเงี้ยเรามีวิธีดูแลแบบใจกิฟยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ท่านอาจจะไม่มีที่นั่งได้นะครับ
ไม่ค่อยได้เจอกันเราจะคุยกันมากกว่าเราจะคุยไลน์แล้วก็โทรหากัน
อย่างตอนนี้ต้องดูแลอะไรเขาเป็นพิเศษไหมคะ
คิดเหรอดูแลเรื่องอาหารแหละเรื่องนอน
ส่วนน้องๆคนไหนนะครับป้ายไฟมาต้องสามารถเนี่ยห้ามเข้านะครับเอาเท่า A4 พอนะครับ
เราจะแบบ นอนกันเร็ว เรื่องนอนที่สำคัญมากเลยเพราะว่าการเติบโตของ
เอาเห็นแบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มกำลังน่ารักนะฮะ
เด็กเนี่ยมันสำคัญมากๆกับเวลานอนของคุณแม่เราก็แบบนอนกัน4 ทุ่ม
ส่วนป้ายไฟขนาดใหญ่นี่อาจจะไป
ให้ตรงเวลา
อย่างนี้จะมีช่วงแบบว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่แบบพักงานไหมมีเวลาแบบก่อน
บังเพื่อนข้างๆได้นะครับ
ไม่พักครับผมเราตั้งใจหาเงินดีกว่าครับผม
คลอด
แสดงว่ากุ๊
ไม่ค่อยพักครับไม่ค่อยพัก
แสดงว่ากุ๊กกิ๊บก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยเขาไม่แพ้ท้องเขาโชคดีเขาเหมือนคนปกติอ่ะ
ต้องบอกให้เขาเบรกงานไหมเหมือนพี่ก็ลุยงานแบบหนักมากเลย
จริงๆอยู่ที่กิฟเขาแหละผมห้ามเรื่องงานเขาไม่ได้หรอกเขารู้ตัวว่าเขาทำได้แค่ไหนครับ
มีวี่แววไหมคะที่เขาจะเบากว่านี้หน่อยอะไรเงี้ย
อย่าลืมนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับประมาณท้ายๆนะครับเดี๋ยวคุณก๊อฟพิชยะกับคุณปอยตรีชฎานั้นจะมาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ร่วม
เบากว่านี้หรอก็น่าจะหลายๆเดือน เดี๋ยวกิฟก็น่าจะเบากว่านี้อีกเยอะ